นางเลิศลักษณ์ ใจมั่น เกษตรกรหมู่ 4 ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ประกอบอาชีพการทำสวนมาโดยตลอดในพื้นที่ 1 ไร่ ปลูกกล้วยน้ำว้าตัดใบขาย เนื่องจากดูแลรักษาง่าย มีแม่ค้ามารับซื้อใบตองที่แน่นอน การปลูกกล้วยน้ำว้าตัดใบขาย ใช้พันธุ์กล้วยน้ำว้ากาบเขียว เพราะใบมีความหนา ได้น้ำหนัก การปลูก ปลูกในระยะถี่จำนวน 500-600 ต้นต่อไร่ หลังปลูกมีการให้น้ำโดยการสูบน้ำราดพื้นอาทิตย์ละ 1 ครั้ง การใส่ปุ๋ยเคมี ใช้สูตร 25-7-7 ในอัตรา 25 กิโลกรัมต่อไร่ต่อครั้ง ใน 1 ปีจะใส่ปุ๋ยเคมีจำนวน 2 ครั้ง และใส่ปุ๋ยคอกแกลบขี้ไก่จำนวน 1 ครั้งในอัตรา 200 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อกล้วยน้ำว้ามีอายุได้ 6 เดือน ก็เริ่มตัดใบตองขายได้ และจะตัดใบตองขายเดือนละ 1 ครั้ง จะได้ใบตองครั้งละไม่ต่ำกว่า 300 กิโลกรัมขึ้นไป และสามารถตัดใบตองขายไปได้นาน 2-3 ปี การขาย ตัดใบตองขายส่งให้กับแม่ค้าในราคาตั้งแต่ 6 บาทถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม แล้วแต่ราคาขึ้นลงตามท้องตลาด การปลูกกล้วยตัดใบขายลงทุนน้อย ดูแลง่าย ได้เงินเร็ว หากเกษตรกรรายใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่ นางเลิศลักษณ์ ใจมั่น โทร 092-990-7443